จะพามารู้จักน้ำหอมติดรถยนต์รุ่นหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นน้ำหอมที่ไม่มีผลกระทบกับระบบแอร์ สวัสดีครับ อ้น พี วาย เค ครับ วันนี้อยู่ที่ Total Auto Cost Premium นะครับผม จะพามารู้จักน้ำหอมติดรถยนต์รุ่นหนึ่งที่เขาบอกว่าเป็นน้ำหอมที่ไม่มีผลกระทบกับระบบแอร์ คุณเคยเห็นไหมฮะว่ารถบางคันเนี่ยที่ใช้น้ำหอมเนี่ยในรถเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยแอร์จะมีกลิ่นเหม็น ตู้แอร์จะมีปัญหา เวลาล้างมาเนี่ยตู้แอร์นี่เยิ้มเลย มีคราบดำๆ คุณเห็นไหมฮะ เวลาคุณหายใจอะไรไปเนี่ยพวกนี้มันจะไม่มีความสดชื่นเลย เดี๋ยวผมพามารู้จักตัวแผ่นน้ำหอมตัวนี้เป็นน้ำหอมออร์แกนิกนี่ครับ Air Fresh Herb ครับผม ใบเนี่ยเหมือนกับใบอะไรฮะเหมือนใบกัญชา นี่ก็ทำดีไซน์ออกมา เป็นออร์แกนิกนะครับตัวนี้นะครับ ที่สามารถเนี่ยใช้ได้ทั้งในรถ ใช้ในตู้เสื้อผ้า ในหลาย ๆ สถานที่ที่มีกลิ่นอับ ตัวน้ำหอมเนี่ยจะมีคุณภาพสูงสุดได้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน อยู่ที่วิธีการใช้งาน ถ้าอยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือว่าอยู่ในที่ที่มันมีความไม่ได้โดนความร้อนอะไรเยอะ ก็อยู่ได้ถึง สอง เดือน แต่ถ้าอยู่ในรถเนี่ยเขาบอกว่าเขาเคยทำ research ออกมาว่าอยู่ได้ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณภาพมันก็จะลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆ แต่ความหอมก็ยังคงอยู่ และลดกลิ่นอับในรถได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญไม่ทำลายระบบแอร์ของเรา คอมแอร์ไม่มีปัญหา ตู้แอร์ไม่มีปัญหา ไอ้คราบเหนียวๆอะไรต่ออะไรจะไม่มีนะครับผม ตัวนี้น่าใช้มากสำหรับในรถยนต์นะครับนะครับว่าคุณภาพการใช้ในรถก็คือไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยก็คือว่าแกะซองแล้วก็ไปแขวนเฉยๆตรงคันโยกตัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับผมเอาไปแขวนไว้เลย หอมฟุ้งเลยแล้วก็หอมแบบผู้ดีนะซึ่งน้ำหอมแผ่นน้ำหอมพวกนี้ผมก็จะใช้ในกลุ่มบริษัทของผมแทบทุกคันเวลาติดให้กับลูกค้านะครับมันก็มีการดับกลิ่นในเรื่องของกลิ่นไม่พึงประสงค์ในรถได้ดีเลยแล้วก็ที่สำคัญมันก็เป็นออร์แกนิกด้วยเดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีการขั้นตอนเป็นยังไงนะ นี่ครับ เราใช้รถกันดูนะครับผมเพราะว่ารุ่นนี้ผมใช้ตลอดเปลี่ยนกลิ่นไปเรื่อยๆนะครับผมง่ายๆเลยเห็นไหมครับสวยงาม แขวนตรงนี้ก็ได้นะ แขวนตรงนี้ก็ได้ เห็นไหมฮะ เกะกะไม่เอาเกะกะสายตา แขวนตรงนี้ดีกว่าครับ นี่ จะบอกเลยนะฮะแกะมาจากซองปุ๊บนี่หอมฉุยเลยและที่สำคัญเนี่ยเทคนิคเลยนะฮะผมถึงบอกไงครับว่ามันเป็นแผ่นน้ำหอมที่ใช้ในรถที่ไม่มีผลกับตู้แอร์ข้างในนี้ตู้แอร์เนี่ยมันจะอยู่ใต้นี้ครับมันจะอยู่ใต้คอนโซลคนนั่งด้านด้านหน้าถ้าเราเอาไม่ว่าจะเป็นใบตงใบเตยหรือแม้กระทั่งน้ำหอมที่มันเป็นน้ำน้ำหอมที่เราเคยเคยเห็นนะฮะยี่ห้อต่างๆนานาที่ขายกันมันทำให้ตัวตู้แอร์ตัวนี้ตันเร็วตันในความหมายของผมเนี่ยคือตันแล้วไม่พอแล้วมีความเหนียวมีคราบดำๆติดอยู่แต่ตัวนี้คือลดปัญหาเรื่องพวกนั้นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากแผ่นน้ำหอมของตัวทาวออโต้คอร์สพรีเมียมครับผม ขอบคุณมากครับอ้น พี วาย เค ครับผม